สำหรับวันนี้โบและทีมงาน Kumuang Property พามารับชมบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นที่มีเนื้อที่ดินกว้างขวางมากถึง 245 ตารางวาเป็นแบบบ้านชั้นเดียว และบรรยากาศมีความเป็น p r i v a t ส่วนตัวจากสนามบินก็ 33 นาทีเท่านั้นค่ะ พร้อมกับสระว่ายน้ำน่าว่ายมากเลย พื้นที่สวนขนาดกว้างขวางฟังก์ชันบ้านมากถึง 4 ห้องนอน จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามมารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้โบและทีมงาน Kumuang Property ค่ะ พาทุกท่านนะคะมารับชมบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ อยู่ในโซนน้ำแพร่อำเภอหางดงนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นค่ะ ชั้นเดียวนะคะ ฟังก์ชันบ้านเนี่ยค่ะ ก็มีมุมที่มี2เรือนหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเรือนหลักนะคะ หลังใหญ่แล้วก็มีเรือนรองตรงด้านนี้นะคะ ท่านไหนนะคะมองหาบ้านนะคะที่เป็นบ้านนะคะ บ้านพักตากอากาศนะคะ อยู่อาศัยแล้วก็ไม่อยู่ใกล้แบบว่าชุมชนเยอะมากนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เงียบสงบค่ะ การเดินทางจากสนามบินนะคะ 33 นาทีค่ะ ไปยังโซนโรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่นนะคะ ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใกล้กับแกรนด์แคนยอนค่ะ 6 นาทีค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดินค่ะ 245 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ 378 ตารางเมตรเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านภายในนะคะ 207 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านค่ะ มีถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปยังโซนถนนนิมมาน ไปยังโซนนิมมานนะคะ ก็ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามมารับชมกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ โบขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเรานะคะ ตอนนี้โบอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตัวถนนทางเข้าบ้านนะคะ ก็กว้างถึง 5 เมตรเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นทางเข้าบ้านหลัก บรรยากาศนะคะ ก็จะเงียบสงบและมีความเป็น private ส่วนตัว ซึ่งเพื่อนบ้านนะคะ ก็ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มีที่ดินข้างเคียงนะคะ ขายด้วยค่ะ หลังนี้นะคะก็เหมาะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบความเป็น private ส่วนตัวนะคะ และก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าบ้านหลักนะคะ ส่วนประตูรั้วนะคะ เราก็ติดตั้งประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตรงโรงจอดรถนะคะ ก็จะเป็นหินนะคะ ก็ลงหินไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ากับบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติค่ะ ส่วนกำแพงรั้วบ้านก็สูงถึง 2 เมตรเลย แล้วก็กำแพงรั้วเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้รอบๆเลย บรรยากาศกลิ่นอายบ้านหลังนี้จะเหมือนคล้ายๆแบบว่า เหมือนออกเป็นแนวบ้านพักตากอากาศนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถจอดรถในร่มนะคะ ในหลังคาเนี่ยได้ถึง 2 คันเลยค่ะ ด้านข้างบ้านนะคะ ก็จัดสวนไว้ให้ครบพร้อมสวยงามนะคะ ส่วนใหญ่สวนนะคะก็ดูแลรักษาง่ายไม่จำเป็นต้องรดน้ำอยู่ตลอด แล้วก็เราติดตั้งระบบสปริงเกอร์นะคะ ไว้ให้รอบบ้านเลยค่ะ มีระบบรดน้ำอัตโนมัตินะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนพื้นที่แรกก่อนเลย ซึ่งตรงนี้อาจจะทำเป็นในโซนของซักล้างนะคะ หรืออาจจะเป็นครัวด้านนอกเพิ่มเติมได้ค่ะ บ้านหลังเนี้ยดีมากเลยก็คือแบ่งแยกสัดส่วนนะคะ อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆออกแนว บ้านพักตากอากาศ หรือท่านไหนที่อยากจะได้ห้องที่มีความเป็น private ส่วนตัวเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยนะคะ แต่หลังนี้นะคะโซนนี้ก่อนเลยก็พื้นที่โซนซักล้างนะคะ หรือเป็นครัวเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถ adapt นะคะ ตามความต้องการได้เลยนะคะ ว่าจะ adapt เป็นครัวหรือเป็นโซนซักล้างก็ได้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนทางเดินนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะจะถูกแยกเป็น 2 อาคารนะคะ พื้นที่ตรงด้านนี้ก่อนเลยก็จะเป็นโซนพื้นที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ เป็นเหมือน 1 หลังเลยนะคะ ที่อยู่แยกออกมาจากตัวบ้านเมนหลักนะคะ เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมเข้าทางด้านนี้นะคะ ซึ่งสามารถเข้าได้ 2 ทางนะคะ แต่พามาทางด้านนี้ก่อนนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็มีพื้นที่สวนไว้ให้นะคะ ก็สีเขียวรอบบ้านเลยนะคะ เข้ามายังพื้นที่โซนแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นเนื้อบ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่อยู่แยกออกมาจากตัวบ้านเมนหลักนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมี living area นะคะ เป็นส่วนตัวเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางเลย ตรงนี้สามารถที่จะวางเซตโซฟาได้นะคะ แล้วก็ได้เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ กระจกบานใหญ่เลยค่ะ ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดี แล้วก็พื้นที่ห้องนี้นะคะ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนวัสดุพื้นนะคะ จะเป็น SPC นะคะ กันน้ำได้ 100% เลยค่ะ คุณผู้ชม ผนังด้านนี้ก็เป็นรองรับพื้นที่ติดตั้งทีวีนะคะ คือจริงๆบ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน ซึ่งถูกแยกออกมาจากบ้านหลังนี้ 1 หลังนะคะ แต่ท่านไหนนะคะอยากทำเป็น 5 ห้องนอน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะก่อผนังเพิ่มเติมตรงนี้ให้เป็นอีก 1 ห้องนอนได้ด้วยค่ะนะคะ ก็เป็น option เสริมสำหรับท่านไหนมีสมาชิกครอบครัวเยอะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนะคะด้านนี้ก็คือห้องนอนหลักของเรือนของบ้านหลังนี้นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางเลยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็มีบรรยากาศนะคะ แล้วก็วิวสวยงามเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็ตื่นเช้ามาเห็นตัวสวนสีเขียวเลยนะคะ ก็สดชื่นเลย พื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ สามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมโต๊ะข้างเตียงนะคะ มีพื้นที่เหลือๆให้เราได้เพิ่มเติม คือบ้านหลังนี้เจ้าของเขาไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ เพราะว่าต้องการให้ทาง ไอเดียแต่ละเจ้าของบ้านนะคะ แต่งตามสไตล์ได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ติดตั้งผ้าม่านแล้วก็เครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนประตูบานสไลด์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดรับลมนะคะ รับแสงเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็น option เสริมนะคะ ก็ติดมุ้งลวดนะคะ เป็นมู่ลี่ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเดินไปยังโซนสระว่ายน้ำไปบ้านเรือนหลักได้อย่างสบายเลยค่ะ โอเค นี่เลื่อนได้สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เลื่อนได้นะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็จะถูกแบ่งแยกสัดส่วนออกมานะคะ คือบ้านหลังเนี้ยโบชอบตัวของสุขภัณฑ์ของเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์โมเดิร์นมากเลยนะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะ ส่วนตัวของอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์จะเป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะ มีตัวของกระจก temper กั้นนะคะ มี rain shower นะคะ hand shower ติดตั้งไว้ให้ แล้วก็บ้านหลังนี้เขาจะมีหม้อต้มน้ำนะคะ แยกไว้ให้ด้วยค่ะ พอห้องนี้นะคะ เราก็สามารถเดินออกมาแบบนี้ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวโบจะพาเดินไปยังด้านนี้นะคะ ไปยังโซนตัวบ้านหลักนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เฉลียงนะคะ ให้เราสามารถเดินได้รอบบ้านเลย แล้วก็ประตูสไลด์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอันนี้จะเปิดเป็นโซนของ living area นะคะ ที่โบพาชมเมื่อสักครู่นี้ค่ะนะคะ ก็สามารถเข้าทางนี้ได้ด้วยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นทางเดินไปยังโซนบ้านเรือนหลักนะคะ คือชอบบรรยากาศมากเลย คือมันเหมือนแบบเราได้มาพักตากอากาศนะคะ ส่วนพื้นที่ภายนอกตรงด้านนี้ก่อนเลยคือ outdoor เนี่ยกว้างขวางมากเลย เราสามารถที่จะวางโต๊ะกาแฟนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารนอกบ้านได้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวของสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ตัวของกระเบื้องเนี่ยสั่งมาจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวตอนกลางวันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นโทนสีดำ แต่พอตกเย็นปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีเขียวมรกตนะคะสระว่ายน้ำนะคะ กว้างนะคะ ประมาณกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ยาว 13 เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชมคือว่ายได้แบบจริงจังเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ private ส่วนตัวด้วยนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีใครนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะก็เพื่อนบ้านเนี่ยก็จะอยู่ห่างกันสักประมาณ 50 เมตรค่ะนะคะ ส่วนต้นไม้นะคะก็ปลูกไว้ให้รอบบ้านนะคะ สวนนะคะจัดไว้ให้ลงตัวมากเลย สีเขียวขจีเลย คือที่ดินกว้างมากเลยเกือบ 300 ตารางวาเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ล้างตัวนะคะ ส่วนด้านข้างบ้านก็จัดสวนไว้ให้สวยงามเช่นกันนะคะ เดินได้รอบบ้านเลยค่ะ นะคะ และตัวบ้านหลักอยู่ทางด้านนี้นะคะ คือบ้านเนี่ยจะเป็นโทนสีขาวนะคะ ละมุนมากเลยนะคะ จะแต่งเฟอร์นิเจอร์อะไรก็เข้าได้หมดเลยแต่งง่ายนะคะ จะเป็นโทนสไตล์โมเดิร์นก็ได้มินิมอลก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นประตูสไลด์นะคะ เข้าบ้านหลักค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็พบกับโซนนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวของ island ห้องครัวนะคะ คือจะตกแต่งเป็นแบบ European kitchen นะคะ ตัว island นะคะ top หินเป็น top หินจริงนะคะ อันนี้เป็นสั่งมาจากประเทศอิตาลีเลยนะคะ ลายหินอ่อนสีน้ำตาลสวยมากนะคะ โคมไฟติดตั้งไว้ให้ แล้วก็ไซส์เนี่ยก็คือตัวของแฟนเจ้าของเองเป็นต่างชาติเป็นคนยุโรปนะคะ เขาก็จะทำตัว island เนี่ยใหญ่เป็นพิเศษเลย แล้วก็มีความสูงด้วยนะคะ เวลาเราทำอาหารแล้วก็จะได้แบบไม่ต้อง โค้งเลยนะคะ แล้วก็คือกว้างขวางมากนะคะ งาน built-in เป็นแบบโทนสไตล์โมเดิร์นนะคะ เป็นโทนสีดำมีเอกลักษณ์มากเลย แล้วก็ built-in เนี้ยบด้วยนะคะ ส่วนตัวของ เตา Electrolux นะคะ ตรงนี้นะคะมีให้ถึง 4 หัวพร้อมกับ hood ดูดควันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นที่ระบายอากาศนะคะของเตา แล้วก็ built-in นะคะ ไว้ให้สวยงามเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของนะคะ แบบนี้อันนี้ไว้ใส่ซอสนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ มีเรียบร้อย built-in ตัวของไมโครเวฟนะคะ เตาอบด้วย และตรงนี้นะคะก็ built-in ตู้เย็นด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็น freezer นะคะ ค่ะ ส่วนมุมด้านนี้ค่ะ ก็จะมีมุม built-in เช่นกันนะคะ ก็จะมีที่ใส่แบบตัวของจานช้อนอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คือตัว built-in ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียบนะคะ แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ นี่เฉพาะห้องครัวนะคะ ก็ถือว่า ออกแบบมาได้ดีเลยค่ะ ส่วนพื้นของ บ้านนะคะของ โซนนี้นะคะก็จะเป็นพื้น SPC นะคะกันน้ำกันปลวกได้แบบ 100% เลยค่ะ จะเป็นพื้น SPC ลายก้างปลานะคะ และด้านบนค่ะเราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบฝังสีทิศทางนะคะ เป็นของ Haier ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนภายในบ้านนะคะ ก็ตัวของกระจกรอบทิศทางเลย คือตรงผนังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผนังกระจกนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติดี แล้วก็ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนของ living area นะคะ กว้างขวางเลย โปร่งโล่งมาก วางเซตโซฟาใหญ่ๆ 6 ท่านได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ และฟังก์ชันของเรือนหลังนี้นะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ มาด้านนี้กันก่อนเลย ด้านนี้จะเป็นโซน master นะคะ ห้อง master ห้องแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ออกแบบมาให้กว้างขวางนะคะ ห้อง master คือไอเดียเนี่ยเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไร เราอยากให้คือบางคนก็ชอบมินิมอล บางคนก็ชอบแบบหรูหรานะคะ ก็เลยเป็นไอเดียให้เจ้าของคนใหม่ละกันนะคะ ส่วนด้านบนเราก็ติดตั้งนะคะ เครื่องปรับอากาศของแบรนด์ Haier ไว้เช่นกัน แล้วก็ห้องนี้นะคะ เขาได้วิวสวนข้างบ้านค่ะ ตัวของประตูบานสไลด์ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดนะคะ ไปยังโซนด้านนอกได้ก็คือเรามีเฉลียงไว้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ จัดสวนไว้ให้สวยงามนะคะ พื้นที่กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็คือตรงเนี้ยผนังตรงเนี้ยโบมองว่าให้เราทำเป็นเหมือนแบบอาจจะเป็นวาง เตียงนอนนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงด้านเนี้ยเรา built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ส่วนของห้องน้ำ master อยู่ทางด้านนี้นะคะ ห้องน้ำ master ก็ออกแบบมานะคะสไตล์ modern เลยนะคะ ก็คือโทนสีของห้องน้ำหรือโถสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ อ่างล้างมือเนี่ยก็จะเป็น His and Her นะคะ มีตัวของ built-in นะคะเคาน์เตอร์ใต้ซิงค์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ อ่างอาบน้ำก็ยังเป็นโทนสีดำนะคะ มีเอกลักษณ์ modern มากเลยค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะมี shower box นะคะ กว้างขวางนะคะ แล้ว rain shower hand shower ไว้ให้ คือบ้านหลังนี้ก็จะมีเครื่องเป็นหม้อต้มนะคะ หม้อต้มน้ำร้อนเนี่ยค่ะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ ออกจากห้อง Master Bedroom นะคะ มายังโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของอีก 2 ห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องแรกก่อนเลย ห้องนอนรองที่ 1 นะคะ ห้องนี้นะคะก็เผื่อไว้ให้คุณลูกสาวลูกชายก็ได้นะคะ พื้นที่นี้ก็เช่นกันนะคะ ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถวางเตียง king size ได้นะคะ มีเครื่องปรับอากาศมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ก็ได้เห็นวิวด้านหน้าบ้านนะคะ ก็มีตัวของแสงนะคะ เข้ามายังพื้นที่ห้อง แล้วก็ห้องโปร่งโล่งค่ะ บ้านหลังนี้ฝ้าเพดานสูงถึงประมาณ 3.2 เมตรเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อันนี้ก็เผื่อไว้ให้คุณลูกเช่นกันนะคะ ลูกสาวลูกชายนะคะ มีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันค่ะนะคะ วางเตียง king size ได้นะคะ เครื่องปรับอากาศก็มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวของหน้าต่างบานสไลด์ก็เปิดแบบระบายอากาศได้ด้วยนะคะ นี้เลย ด้านนี้ก็จะเห็นวิวสวนด้านหน้าบ้านนะคะ และก็เดินออกมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำซึ่งจะเป็น2ห้องนอนเล็กนะคะ เขาจะใช้รวมกันตรงด้านนี้ค่ะ ตัวของอ่างล้างมือค่ะ กับโถสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านในนะคะ ก็กว้างขวางค่ะ ตรงนี้ก็เป็น shower box นะคะ กระจก temper กั้นแบ่งแยกไว้ให้ พื้นที่อาบน้ำก็กว้างขวางนะคะ คนตัวใหญ่ก็อาบน้ำได้สบายเลยค่ะ รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ มองหาบ้านนะคะ ที่มีความเป็น private ส่วนตัวอยู่นอกเมืองแต่ก็ไม่ไกลกับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ หลังนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดินขนาดใหญ่ 245 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 207 ตารางเมตรเลย และฟังก์ชันบ้านนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ หรือท่านไหนนะคะ มีสมาชิกครอบครัวเยอะ จะ add on เป็น 5 ห้องนอนก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ พร้อมกับสวนสวยกว้างขวางสระว่ายน้ำขนาดยาวเลยนะคะ 13 เมตรเลยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมท่านไหนค่ะมองหาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้เลยค่ะ www.kumuangproperty.com และท่านไหนค่ะอยากที่จะนัดชมนะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ จากเบอร์ด้านล่างนี้ หรืออยากจะ add Line มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @ Kumuang ค่ะ วันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ